สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไคซ่าพาเพลินเนาะจ้ะ มื้อนี้สิพามาเพลิน <laughs> แกะกุ้งพี่น้อง ไปซื้อกุ้งอยู่อีกามาเนาะ เขาลดราคา กุ้งสดที่ว่าของสวีเดนน่ะเนาะจ้ะ ก็เป็นจั่งซี้พี่น้อง กิโลละ 99 เนาะจ้ะ กุ้งไข่จ้ะ ก็สิเอามาแกะเฮ็ดเมี่ยงเนาะ พาอีหล่ากินเมี่ยง แกะกุ้ง เม้ามอยเนาะพี่น้อง ห่างๆ ไปโดนแล้ว <laughs> EP 1 ก็โดนแล้ว EP 2 กำลังมา กะพอไคซ่าได้มาอยู่ เฮ็ดงานได้ปีกว่าๆ ล่ะพี่น้อง อยู่สวีเดนเฮ็ดงานได้ปีกว่าๆ กะน้องสาวกะมีปัญหาเนาะ กับอันครอบครัวเพิ่นนั่นล่ะพี่น้อง กับคู่เพิ่น แม่ก็เลยว่า เอ้ย หล่าเอาน้องไปนำแหน่ เพิ่นว่าเนาะ ไคซ่าก็เป็นคนแบบคิดนำครอบครัวเนาะพี่น้อง ก็อยากให้เขาได้มาอยู่มาเฮ็ดงาน มีเงินคือเจ้าของเนาะ อยู่เมืองนอกมันก็น่าดีกว่าเมืองไทยเด้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาเฮ็ดงานก็ได้เงินดีกว่าอยู่บ้านเฮาเนาะ คันเฮาเก็บเป็นนะ ก็ความฝันก็เป็นจริงพี่น้อง ก็ได้เป็นสะพานให้น้องสาวเพิ่นได้มา เพิ่นก็มาพ้อคู่ชีวิตเพิ่นอยู่นี่เนาะพี่น้อง เฮาก็ดีใจอยู่ ได้มาอยู่นี่ชีวิตเพิ่นก็ดีขึ้นหลาย ก็มีครอบครัวเพิ่นก็ได้เอาลูกเพิ่นมาอยู่นำ บัดทีนี้ก็ <laughs> พอน้องสาวได้มาอยู่แล้ว จักประมาณ 2 ปีเนาะพี่น้องเนาะ เอื้อยเพิ่นก็บอกว่า เอ้ย ครอบครัวเพิ่นก็ระหองระแหงอีกนั่นแหละพี่น้อง พี่สาวเนาะ ก็บอกว่าให้เอาหลานมาเรียนเมืองนอกแหน่ เพิ่นว่าอยู่เมืองไทยก็ค่าเทอมแพงเนาะพี่น้อง บ้านเฮาก็ฮู้อยู่ ค่าเทอมแต่ละ แล้วแต่สาขาเรียนอีก ค่าเทอม ค่ากิน ค่าอยู่อีกหลาย ไคซ่าสิเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ก็เลยเว้าพ่อใหญ่ลาวเนาะว่า เฮ็ดจั่งใด พาฉันไปเฮ็ดแหน่ว่าซั่นน่ะ พ่อใหญ่ลาวก็พาเนาะไปเดินเอกสาร เขาก็แนะนำว่า ให้เฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้เด้อ เพิ่นว่า ก็ความฝันเป็นจริงอีกพี่น้อง <laughs> ก็ได้หลานมาเรียนอยู่เมืองนอกพี่น้อง ได้หลานมาอยู่นำ คือเนาะ มันเป็นคล้ายๆ ว่าเพิ่นสร้างมาแบบนี้เนาะ ครอบครัวไคซ่าสมัยตอนไคซ่าน้อยๆ ก็ยากจนเนาะพี่น้อง เฮาก็มีความคิดว่า เฮาอยากให้ชีวิตครอบครัวดีขึ้นนั่นนะพี่น้อง อยากมีบ้านอยู่ อยากมีเงิน ก็จับจ่ายใช้สอยเนาะพี่น้องเนาะ มาเฮ็ดงาน ไคซ่าออกเฮ็ดงานตั้งแต่อายุ 13 ปีเด้พี่น้อง 13 ปีก็ไปเฮ็ดงานโรงงานเขาบ่รับเด้พี่น้อง เพราะว่าอายุยังน้อย ก็ไปหาก่อสร้างนำพ่อ ไปทำงานก่อสร้างนำอีพ่อ พ่อไปก่อสร้างทางใดก็ไปนำพ่อ ไปทำงานจำได้เลยว่าได้ค่าแรงมื้อละ 40 บาท <laughs> ตอนนั้นก็ได้ไปนำพ่อก็ม่วนน่ะพี่น้อง ไคซ่าเป็นคนติดพ่อแฮง พ่อไปเฮ็ดงานก่อสร้างก็ไปนำ บ่คิดว่ามันลำบากเด้ เฮาได้อยู่นำพ่อเฮาก็ดีใจเนาะ เฮ็ดงานได้มื้อละ 40 บาท สมัยนั้น สมัยไคซ่าอายุ 13 ปี ก็เฮ็ดอยู่พักหนึ่งแหละพี่น้อง ทีนี้เอื้อยเนาะ พี่สาวเพิ่นก็อายุหลายกว่าเฮา 3 ปีเนาะ เพิ่นก็สามารถเข้าเฮ็ดงานบริษัทได้เนาะพี่น้อง อยู่แถวบางปะกงน่ะ น้าก็มาเอาไปเฮ็ดอยู่นำ มันก็เป็นบริษัทมีเยอะแยะเลยแถวบางปะกงน่ะ เพิ่นก็เฮ็ดโรงงานสายไฟมั้ง พี่สาว ก็มีรถรับส่งดีเนาะพี่น้อง เพิ่นก็อยากให้เฮามาเฮ็ดนำเนาะ ทีนี้ แต่ว่าจั่งใดล่ะ <laughs> ตอนนั้นไคซ่าอายุ 14 ปีเองแหมพี่น้อง ก็โรงงานบริษัทส่วนหลายเด้พี่น้อง เขาก็รับแค่อายุ 15 ปีน่ะ เขาจั่งสิรับ สมัยแต่กี้ 15 ปีก็ทำบัตรประชาชนเนาะพี่น้อง แต่ว่าไคซ่าก็โชคดีที่มันมีบริษัทหนึ่งเนาะ บริษัทเฮ็ดเบาะจักรยานแหมพี่น้อง อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมแหละ เพิ่นก็รับ ไคซ่าก็ได้เฮ็ดงานอยู่บริษัทนั้นน่ะ ได้เฮ็ดงานโรงงาน โรงงานแรกในเลย ก็ม่วนอยู่พี่น้อง มีหมู่มีพวก ได้เงินเดือนก็จ่งไว้แค่กินข้าว ว่ากินข้าวมื้อละ 50 บาท <laughs> สมัยนั้นเนาะ <laughs> 50 บาท <laughs> กินข้าวมื้อละ 50 บาทนะ เงินเดือนออกก็ส่งให้พ่อให้แม่หมดเนาะ สมัยแต่กี้ ครอบครัวมันอึดมันอยากหลายแต่กี้เนาะ บัดทีนี้ก็มีไคซ่าอายุ 14 ปีเด้ ตอนนั้นก็เฮ็ดอยู่บริษัทนี้สักพักหนึ่งแหละพี่น้อง มันก็มีบริษัทหนึ่งที่ว่า เขาก็ว่า อุ้ย ได้โบนัสดี ก็อยากได้โบนัสนำเขาพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะ อายุบ่ทันถึง 15 เลยแหม มันก็สิย่างแล้วล่ะ แต่มันบ่ทันถึง บ่ทันได้เฮ็ดบัตรประชาชนแหมพี่น้อง <laughs> ก็เลยมี <laughs> เรื่องนี้ค่ะ ถ้าฟังแล้วก็อย่าเฮ็ดตามเด้อพี่น้อง มันเป็นแบบว่าเฮามีความจำเป็นเนาะ จำเป็นเฮาอยากช่วยเหลือครอบครัวน่ะ ที่ไคซ่าสิเว้าต่อไปนี้นะ <laughs> ก็เป็นไคซ่าเฮ็ดจั่งใดก็อยากเข้าบริษัทนี้แฮงแหมพี่น้อง ก็เลยไปเว้าหมู่คนบ้านเดียวกัน ญาติแหละพี่น้อง ขอยืมเอกสารเขา <laughs> ขอยืมเอกสารเขา มันสมัยนั้นถ่ายบัตรเนาะพี่น้อง ถ่ายบัตรมันก็เป็นบัตรเหลืองนะ เฮาสิได้บัตรเหลืองก่อนเด้สมัยนั้นน่ะ ก็ได้บัตรเหลือง เพิ่นก็ใจดีอยู่พี่น้อง เพิ่นก็ให้ยืม มายืมเอกสารเขาซุอย่างล่ะ <laughs> เอามาสมัครงาน ก็อยากเข้าบริษัทดีๆ มีโบนัสเนาะพี่น้อง เฮาก็ แล้วมันก็เป็นบริษัทนี้ บริษัทนี้ดีอีหลีพี่น้อง ก็ทุกอย่างก็สำเร็จพี่น้อง <laughs> ไคซ่าก็ได้เข้าเฮ็ดงานบริษัทนี้ ก็ดีใจเด้พี่น้อง เฮ็ดงานได้เข้ากะ มีสามกะเนาะ กะเช้า กะบ่าย กะดึก มันก็ได้เงินดีเด้พี่น้อง ก็เฮ็ดไปสักพักหนึ่งแหละพี่น้อง ก็โบนัสออกปีแรกก็ได้นำเพิ่นอยู่ เพราะว่าเฮาเข้าเฮ็ดบ่โดนเนาะ แต่นี่คันคนเขาเฮ็ดโดนเพิ่นก็ได้หลาย บาดทีนี้พี่น้อง <laughs> ฝ่ายบัญชี มีความประสงค์อยากอิหยัง อัปเดตเอกสารของพนักงานแต่ละคนน่ะพี่น้อง <laughs> บาดทีนี้ <laughs> เฮ็ดจั่งใด เขาบอกว่า เอ้ย บัตรเหลืองเธอหมดอายุแล้วเด้ เธอต้องไปเอาเอกสารบัตรจริงมายื่นเด้อ เขาว่า โอ้ย กังวลใจคักบาดทีนี้ <laughs> เฮ็ดจั่งใดก็โทรหาญาติอีก คนที่เฮาเอาเอกสารเขามาแหละพี่น้อง <laughs> อย่าไปลอกเลียนแบบเด้อพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นความจำเป็นที่ต้องเฮ็ดเนาะ เฮาอยากช่วยเหลือครอบครัว ก็โทรไปหาญาติที่ว่าเอาเอกสารเขามาแหละ ว่า เออ นี่อยากได้เอกสารบัตรประชาชนตัวจริง เขาบ่ให้ทีนี้ <laughs> เขาบ่ให้ เฮาก็เข้าใจอยู่ว่ามันบ่ได้เนาะ เฮาก็เฮ็ดจั่งใดก็กลุ้มใจหลาย ว่าก็เลยคิดว่าสิตัดสินใจไปบอกผู้จัดการเพิ่น ก็บังเอิญก็โชคเข้าข้างเด้พี่น้อง บ่โดดเดี่ยว บ่เดียวดาย ก็มีหมู่คนหนึ่ง <laughs> มีหมู่อีกคนหนึ่ง คนละอำเภอเนาะ นางก็เฮ็ดคือกันกับไคซ่าล่ะ เฮ็ดกรณีเดียวกันก็คือเอาเอกสารของคนอื่น คือมาเข้าเฮ็ดงานนะพี่น้อง ก็เลยได้มีหมู่ไปแจ้งบอกความจริงกับผู้จัดการพี่น้อง สองคน อย่าลอกเลียนแบบเด้อพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อ เพราะว่ามันทุกข์มันยากอีหลีสมัยแต่กี้นะ เฮาก็อยากเฮ็ดอยากซ่อยเหลือครอบครัวเนาะ ก็เลยพากัน เฮ้ย ตกอันนี้อิหยังเขาเอิ้น อันเหตุการณ์เดียวกันก็คือว่า <laughs> ต้องไปบอกความจริงว่าเฮาอะ ก็คืออันนี้เอกสารที่เอามาสมัครงานมันบ่แม่นของเฮา ไปบอกความจริงผู้จัดการเนาะพี่น้อง ผู้จัดการเพิ่นก็เข้าใจแหละเนาะ เห็นใจเด็กน้อย ก็คือเฮามาจากบ้านนอกเนาะ เพิ่นก็เว้าหยอกๆ อยู่เพิ่นนะ เอ้ย จับเข้าคุกดีไหมเนี่ย เพิ่นว่า <laughs> แต่ว่าเพิ่นก็อันไหนเพิ่นว่า เฮาก็ เพิ่นเว้าหยอกเนาะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็บอกว่า เออ อย่างงั้น พวกเธอก็ไปถ่ายบัตรตัวจริง เพิ่นว่าไปถ่ายบัตรจริงแล้วก็ไปเอาเอกสารของเจ้าของอะมา ก็คือว่ามาสมัครใหม่ ก็คือเข้าใหม่ เป็นคนใหม่ เป็นจั่งซี้นะ ก็ไคอยู่ โชคดีที่เพิ่นยังเห็นใจเด็กน้อยบ้านนอกเนาะพี่น้อง จำชื่อลาวได้เด้ แต่ว่านามสกุลลาวจำบ่ได้ดอก ผู้จัดการคนนี้ลาวใจดีครับ อันละก็เลยรอด <laughs> เนาะ ชีวิตไคซ่ามันแบบว่าสมบุกสมบันหลายพี่น้อง มัน <laughs> มีเรื่องราวเล่าให้ฟังหลายเนาะพี่น้อง <laughs> ก็คือรอดพ้นว่า เฮาก็ได้ไปถ่ายเอกสารแล้วก็ได้มาเริ่มเข้างานใหม่ ก็บ่ถูกดำเนินคดีพี่น้อง <laughs> ก็ขอบคุณผู้จัดการคนนั้นหลายๆเนาะจ้ะ ที่เห็นใจเด็กน้อยบ้านนอกคือพวกเฮา มันต้องต่อสู้เนาะพี่น้อง เพิ่นก็คงสิเข้าใจ พูดแล้วก็น้ำตาซึมนะ โอเค <laughs> EP นี้ก็เล่าส่ำนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เดี๋ยวเม้ามอยหลายมันสิบ่ได้กินเมี่ยงนี่ แกะได้หลายแล้วเด้พี่น้องนี่ เอาไปกินเมี่ยงกุ้งแล้วก็สิทอดหมูสามชั้นให้อีหล่านำพี่น้อง เดี๋ยวก็สิมาเบิ่งเนาะ เมี่ยงจะหน้าตาเป็นยัง
นี่ก็เสร็จแล้วพี่น้อง หน้าตาเมี่ยงเนาะ เส้นหมี่ แล้วก็มีกุ้งแกะ แล้วก็มีข้าวโพด น้ำจิ้มบักถั่วเนาะพี่น้อง แล้วก็แตงกวา กระเทียมเจียวกับหมูสามชั้นทอดให้อีหล่า เสร็จแล้วเราก็มาทำการห่อเลยเนาะพี่น้อง เมี่ยงห่อสลัด ใส่กุ้ง ใส่แนวที่เฮาอยากละเนาะพี่น้อง มันก็สิมีข้าวโพด แล้วก็มีบักแตงหั่น บักถั่ว เฮามักอันใดเฮาก็ใส่ไปเนาะพี่น้อง คันเป็นคล้ายๆของฝรั่งเนาะพี่น้อง ฝรั่งเขากินทาโก้เนาะ เขาเอิ้น ก็สิมีเครื่องเคียงคล้ายๆของเฮา อันนี้ก็ของบ้านเฮาก็ เขาก็เอิ้นทาโก้สไตล์อีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้อง ใส่ซอสน้ำจิ้มถั่วเข้าไปแล้วก็โมมเลยพี่น้อง แซ่บๆนำกันมาจ้ะ